วันอาสาฬหบูชา วันอาสาฬหบูชา หมายถึง การบูชาในวันเพ็ญขึ้นสิบห้าค่ำ เดือนแปด เป็นวันที่พระพุทธเจ้าได้ประกาศพระพุทธศาสนาเป็นครั้งแรก โดยการแสดงประถมเทศนาโปรดแก่ปัญจวัคคีย์ทั้งห้า คือโกณฑัญญะ วัปปะ ภัททิยะ มหานามะ และอัสสชิ ณ ป่าอิสิปตนมฤคทายวัน พราหมณ์โกณฑัญญะได้มีดวงตาเห็นธรรม และขออุปสมบทเป็นพระภิกษุรูปแรกในพระพุทธศาสนา วันอาสาฬหบูชาถือว่าเป็นวันของพระสงฆ์ เพราะเป็นวันที่พระสงฆ์องค์แรกเกิดขึ้นในโลก วันอัฐมีบูชา วันอัฐมีบูชา เป็นวันคล้ายวันถวายพระเพลิงพระพุทธสรีระของพระพุทธเจ้า ที่เมืองกุสินารา ตรงกับวันแรมแปดค่ำ เดือนหก หลังจากที่พระพุทธเจ้าดับขันธปรินิพพานได้เจ็ดวัน
วันธรรมสวนะ วันธรรมสวนะ หรือวันพระ เป็นวันที่กำหนดขึ้นให้มีการฟังธรรม พระพุทธเจ้าทรงกำหนดให้มีวันธรรมสวนะไว้เดือนละสี่ครั้ง คือวันขึ้นแปดค่ำ วันขึ้นสิบห้าค่ำ วันแรมแปดค่ำ และวันแรมสิบห้าค่ำ กิจกรรมที่ชาวพุทธปฏิบัติกันคือ การทำบุญตักบาตร รักษาศีล หรือถือศีลอุโบสถ
กิจกรรมในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา พุทธศาสนิกชนควรรำลึกถึงความสำคัญของวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา โดยการไปทำบุญตักบาตร รักษาศีล ฟังธรรม ปฏิบัติธรรม เวียนเทียน นอกจากนี้ยังควรบำเพ็ญตนให้เป็นประโยชน์ต่อสังคม การทำกิจกรรมในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนานี้ เป็นการสืบทอดให้พระพุทธศาสนาคงอยู่สืบต่อไป เป็นอย่างไรกันบ้างคะนักเรียน หลังจากที่เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับวันสำคัญและกิจกรรมสำคัญในพระพุทธศาสนาไปแล้ว ต่อมาเรามาเข้าสู่ช่วงการตอบคำถาม คำถามข้อที่หนึ่ง หลักธรรมที่เกี่ยวข้องกับวันมาฆบูชาคือข้อใด กอไก่ โอวาทปาติโมกข์ ขอไข่ อริยสัจสี่ คอควาย ธรรมจักกัปปวัตนสูตร งองู มัชฌิมาปฏิปทา คำตอบในข้อนี้ก็คือ โอวาทปาติโมกข์ นักเรียนเก่งมากเลยนะคะ คำถามข้อที่สองของเราในวันนี้ ข้อใดคือวันที่พระสงฆ์มาประชุมกันโดยมิได้นัดหมาย กอไก่ วันวิสาขบูชา ขอไข่ วันอาสาฬหบูชา คอควาย วันมาฆบูชา และงองู วันอัฐมีบูชา นักเรียนลองช่วยกันนึกนะคะ ว่าข้อนี้คำตอบคืออะไร คำตอบในข้อนี้ก็คือ วันมาฆบูชา เด็กๆเก่งมากเลยนะคะ ตอบถูกกันทุกคนเลยค่ะ